รอลูกค้าลูกค้านะครับที่เดินเสื้อลายนะครับก็จะเป็นพี่อ้วนนั่นเองนะครับก็เป็นลูกค้าที่ติดต่อกันมาตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้ว เชิญเลยของ พี่อ้วนกี่ดอกครับ ห้าดอกของพี่อ้วนจะอยู่ฝั่งขวานะของพี่สุเทพจะอยู่ ฝั่งซ้าย นะครับมาเลย ได้ครับผมไม่เป็นไรครับผมไม่รีบไม่รีบ โอ้รอ นี่มีอะไรมาเอ่ย คนสวยมีอะไรมา อ๋อลูกค้าเตรียมมาด้วยเตรียมของมาไหว้เองด้วย นี่มีพวงมาลัยมาเองด้วยครับทุกคน โอ้ยเป็นตาร้อนเถอะเนาะเป็นตาร้อนเถอะเนาะ นี่นี่ นี่นี่ รู้ด้วยรู้ด้วยว่าถ่ายรูป เอ้ยร้อนไหมน่ะร้อนไหมน่ะ โอ้โอ้โอ้
ใช่ให้ให้ให้น้องลูกหลานให้ลูกหลานรวยรวยรวยได้มาออก ทำให้บิดาเด้อ กูบังคับให้บิดาเด้อ
<laughs> โอเค บายครับเรียบร้อยสาธุ ตัวเล็ก โอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปด้วยกันยืนหน้ารถเลยครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับผม หนึ่งสองสี่หก อ่าจับพุทโธ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ อ่ะเดี๋ยว โอเคครับได้อยู่มองกล้องนะครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองกดไลค์หน่อยครับผม แบบนี้โอเคครับหนึ่งสองครับหนึ่งสอง เดี๋ยวขออนุญาตเซลฟี่ด้วยหนึ่งรูปนะเดี๋ยวขอหนึ่งรูปนะครับกดไลค์แบบนี้ครับผม โอเคเดี๋ยวค้างไว้ก่อนนะค้างไว้ก่อนนะ ก็ลูกค้าได้เลิกประมาณสักบ่ายโมงนะครับ เที่ยงเที่ยงก็ออกได้แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่รีบเท่าไหร่รออีกคันหนึ่งมาอีกคันหนึ่งมาเราก็สามารถดูแลลูกค้าได้เลยนะครับเพราะว่า ของของพี่อ้วนแกก็ไม่รีบ เดี๋ยวใครจะไหว้ที่ตัวรถเอ่ย นี่รวยรวยเฮงเฮงนะครับยินดีด้วยนะครับกับรถคันใหม่มา เดี๋ยวถือพานตามมาเลยครับผม เดี๋ยวคุณยายขึ้นไปบนรถเลยนะครับพี่อ้วนถือถือให้คุณยายก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวคุณยายขึ้นไปบนรถก่อน นี่ก็ให้เลยจัดการให้เลยเดี๋ยวพี่อ้วนถือพานรอยื่นให้คุณยายเดี๋ยวผมไปถ่ายรูปฝั่งนู้นเนาะ นี่ครับก็ ดอกดาวเรืองนะครับก็จะมีทั้งเป็ดเป็นช่อเนาะแล้วก็เป็นพวงที่เป็นช่อเนี่ย ก็ คุณยายก็อธิษฐานเลยนะครับวันนี้วันดีนะครับลูกหลานมาออกรถก็ให้ค้ำคูณค้ำคูณเนาะ
ค่ะ
พอเสร็จแล้วก็เอาเป็นช่อวางตรงนี้นะครับที่เป็นพวงก็แขวนตรงนี้ได้เลย
อืมออกดีตรงนี้ก็ขอให้มีแต่โชคมีแต่ชัยขอให้ท่านขอให้คืนดีดีสาธุสาธุ
แต่ว่างนิดนึงเลยครับว่างไว้ให้ ผลิตภัณฑ์ให้เขียน เขียนได้ ยก
หน้ากันจะมีหลวงตาเหมือนขอบคุณ
นี่มีของดีมาด้วยมีของดีมาด้วย
โอ้ของดี สาธุพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนังสังฆังอาราธนานัง
ใส่นี่เลยก็ได้ครับผม
ทางอธิษฐามิธัมมังอธิษฐามิสังฆังอธิษฐามิสาธุขอปกปักรักษาคุ้ม
นี่กำลังสวดพระพุทธคุณอยู่นะครับ นี่ใส่ตรงนี้กันก็ได้ครับเนี่ย
ขอปกปักรักษาคุ้มครอง
อืม
เด้อ
โอเคคุณพาคุ้มครองนะครับผม ไหน <laughs> ไหนว่าโน่นโน่นมาแล้วมาแล้ว ให้รุ่งเรืองนั่งก่อน กระจกไฟฟ้าพี่สุเทพได้อยู่เนาะครับอันนี้คืออันนี้คือล็อกกระจกนะครับล็อกประตูปลดล็อกประตูกระจกขึ้นลงก็ฝั่งนี้ได้อยู่เนาะ
อันนี้อะไร
ไอ้ตัวนี้ก็ฝั่งบานข้างหลัง
บานหลังเลย
บานหลังครับ แล้วก็ฝั่งฝั่งนี้มันจะเป็นตัวเปิดฝาถังน้ำมัน ครับก็เติมน้ำมันดีเซลเติมได้หมดเลย ครับที่เป็นดีเซลเดี๋ยวพี่สุเทพนั่งเลยครับผม เกียร์ออโต้เคยขับไหมครับ
ไม่ไม่เคยครับ
ไม่เคยปกติ ปกติออโต้อ่ะคือมันจะใช้แค่เท้าเดียวนะครับ ใช้เท้าขวาเท้าเดียวนะ
อ่า
เหยียบเบรกเบรกอยู่อยู่ตรงนี้ซ้ายมือแล้วก็คันเร่งอยู่ขวา
อ่า
ส่วนเท้าซ้ายอ่ะคือเอาพักไว้เลย
อืม
ครับ และทีเนี้ยก่อนที่เราจะสตาร์ททุกครั้งนะครับ
ครับ
อ่าเราต้องเหยียบเบรก เนาะเหยียบเบรกมันถึงจะหมุนสตาร์ทได้
อ๋อ
นะครับ เดี๋ยวพี่ว่าลองเสียบอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สุเทพลองเสียบกุญแจแต่ยังไม่ต้องสตาร์ทนะ เปิดไปที่สวิตช์นี่
กำลัง
ตัว เกียร์เนาะ
ครับ
ตัว P ก็คือมันจะเทียบกับตัว ปิกอัพมันไม่มีหรอก P <laughs> มันจะเป็นตัว N เลยตัว P ก็คือตำแหน่งที่ผมใช้ตอนนี้เลยคือจอดรถ
ก็เราต้องเขาพี่
จอดจอดลงเลย จอดล็อกรถเลยครับก็คือตัว
อ๋อ
P แล้วก็ตัว R ก็คือเหมือนกับปิกอัพเราที่เข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ
ครับครับ
มันเป็นตัวเกียร์ถอยหลัง ตัว N ก็เหมือนเกียร์ว่างเกียร์ธรรมดานั่นแหละ ครับ ก็ถ้าเราขึ้นตัว N เนาะไม่ไม่ขึ้นเบรกมืออย่างเงี้ย รถมันจะไหลได้ แต่ว่าทีนี้คือถ้าเราต้องการเดินหน้าคือดันมา D อย่างเดียวเลย
อืม
ครับ แล้วทีนี้คือถ้าดันมา D อย่างเดียวปุ๊บ มันจะมีฝั่งขวาเนาะที่เราสามารถปัดไปได้ มันจะเป็นโหมดเกียร์ธรรมดา ครับ
อ๋อเกียร์ทำไม
ถ้าธรรมดาคือเราต้องโยกกระปุกเกียร์เข้าเอง โยกขึ้นก็คือเพิ่มเกียร์ เอาลงก็คือลดเกียร์นะครับ แต่ว่าถ้าแรกๆก็คือถ้า กลัวจะสับสน
อืม
ให้ใช้ D ให้คล่องก่อน ครับ
ดีอย่างเดียวเลย
ใช่ครับก็ D อย่างเดียวเลย เดี๋ยว พี่สุเทพลองเหยียบเบรก ครับ แล้วก็อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหมุนกุญแจนะ กดตัวนี้เหยียบเบรกแล้วต้องกดตัวนี้นะ
อืม
ครับ ลองเลื่อนตำแหน่งเกียร์ดู ลองเกียร์ถอยหลังก่อน อ่า แก๊กหนึ่งแก๊กนี่ ถ้าตัว R เนี่ยไหมมันก็จะมีตัวหน้าจอทำงาน เนี่ยก็คือกล้องมองหลังก็จะทำงาน
อืม
ตัวนี้
อ่า
ครับนั่นแสดงว่าเราเข้าเกียร์ถอยหลังแล้ว ลองเลื่อนมาเป็นเกียร์ว่าง
กดยังนะ
ใช่ครับ อ่า อ่า ถ้าตัวนี้น่าจะเป็นตัว D แล้ว ถ้าเกียร์ว่างขึ้นอีกนิดนึง แต่ว่าดูที่หน้าจอด้วย
มันจะมีอยู่ไหม
ใช่ครับ มันจะมีตัวหนังสือไหนที่มันสว่างที่สุด แสดงว่าเราอยู่เกียร์นั้น
อืม
ถ้าสมมุติว่าตัว N ใช่ไหมครับ มันสว่างที่สุด แสดงว่าตอนนี้เราเข้าที่ตัว N อยู่
เห็นไหม
ครับ แล้วลองตัว D ดู
เห็นแฟลชกว่าไหม
เนี่ย
ดีดี
เห็นไหมตัว D นั่นละ แต่ถ้าสมมติเราปัดไปเป็นเกียร์ธรรมดา มันก็จะเป็นเลขหนึ่งเลขสองแทน
ใช่
ครับ นั่นแหละ
มันมีแต่เกียร์เองหนึ่งสอง
ใช่ครับ มันมันมีทั้งหมดหกเกียร์
คือเกียร์
แต่มันอนุญาตให้ออกตัวได้สูงสุดคือเกียร์สอง ครับ นั่นแหละ แล้วก็ เวลาที่จะใช้ใช่ไหมครับ คือไม่ต้องไปกังวลเรื่องความเร็ว ถ้าสมมติว่าเราขับเกียร์ ออโต้ไปเนาะ ความเร็วร้อยหนึ่งก็สามารถปัดเป็นเกียร์ธรรมดาได้เลย เดี๋ยวรถมันจะคำนวณเองนะครับ ว่าตอนเนี้ยมันควรจะอยู่เกียร์ไหน ครับ นั่นแหละ แล้วก็ตัวไหนอีกเนาะ เวลาที่จอดรถตามห้างเนาะ มันเรากุญแจของเรามันจะมีที่เสียบตรงนี้อยู่
กุญแจรถนะครับ
ไอ้กุญแจรถเนี่ยครับก็คือถ้าสมมติไปจอดขวางทางเขา
อ่า
เราก็ต้องเข้าตัว N เนาะ
ใช่
มันถึงจะเลื่อนรถได้
ใช่
แล้วเบรกมือก็ต้องเอาลงถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
หลังจากนั้น เอากุญแจเนี่ยเสียบ มันจะสามารถเลื่อนมาจาก P R N ได้ เอากุญแจเสียบ
อืม
นะครับ มันถึงจะเลื่อนได้ ไม่งั้น ถ้าดับเครื่องแล้วมันจะเลื่อนไม่ได้ แต่ถ้าสมมุติว่า เราค้างไว้ที่ตัว N ก่อนแล้วดับเครื่องมันก็จะล็อกรถไม่ได้มันต้องใช้กุญแจไข แต่ถ้าเราดับเครื่องปุ๊บใช้กุญแจเสียบเลื่อนมาตัว N เราก็สามารถล็อกได้ปกติ นะครับแล้วก็สามารถสตาร์ทได้เวลาขับรถนะครับถ้าสมมติว่ามันถอดกุญแจก็ไม่ได้สตาร์ทก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ให้ดูตำแหน่งเกียร์นะครับว่าตำแหน่งเกียร์เนี่ยอยู่ตัว P ไหม หรือมันอยู่ตัว R หรือมันอยู่ตัว D อะไรอย่างเงี้ยคือตำแหน่งที่มันจะไม่ให้ไม่ให้สตาร์ทเลยก็คือตัว R กับตัว D คือจะไม่เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยดึงกุญแจออกก็ไม่ได้ ครับ ต้องเป็นตัว N หรือตัว P อย่างเดียวนะครับผมแล้วก็ พี่อ้วนเอาเครื่องของพี่อ้วนเชื่อมบลูทูธไหมครับเดี๋ยวผมลองเชื่อมให้ อันนี้ก็ถ้าสมมุติว่า แม่นั่นก็แกะออกได้เลยนะครับไอตัวกันรอยเนี่ย พี่อ้วนเปิดบลูทูธนะครับ
เปิดแล้วครับ
เวลาจะเข้าตอนแรกเนาะมันก็จะมาเรามาตรงฟันเฟืองเป็นตัว setting ครับ ถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้เราก็สามารถเปลี่ยนได้เลย นี่เอาเป็นภาษาไทยเลือกได้เลยก็เป็นภาษาไทยแล้ว เนี่ย นี่เป็นภาษาไทยแล้ว
เออภาษาไทยแล้วนี่
แล้วก็เป็นบลูทูธ เป็นโทรศัพท์รุ่นไหนครับ
นั่นแหละตัวทีเหรอโน้ตตัวทีอะไร
แน่
อ่านั่นแหละครับ
เดี๋ยวพี่วันกดยืนยันที่โทรศัพท์ด้วยนะถ้ามันถามหานะ ผมตกลงนะ
คู่สำเร็จแล้ว คาโอคาออดิโอ
อ่ามันจะถามว่าใช้ Android Auto ไหมผมให้เริ่มใช้เลยเนาะ
ครับ
พี่อ้วนยืนยันที่เครื่องด้วยเด้อ มันมีให้ยืนยันไหมนี่ยินยอม
ยืนตกลง
ตกลงครับท่านมีให้ตกลงตกลงไปให้หมดเลย เรียบร้อยโอเคมาแล้วหน้าจอมันก็จะเป็นแบบนี้เลยตัว Android Auto เนี่ย สมมติเวลาแชร์ location ในกันก็ พี่อ้วนก็เปิดแค่บลูทูธอย่างเดียวเดี๋ยวมันเชื่อมต่อให้รอบหน้าเราก็ดูแผนที่ได้จากตัวนี้เลย ครับฟังเพลงฟังอะไรก็ได้ตัว A นะครับตัวนี้ จะเป็นพัดลม A ตัวน้ำยา A
ความเย็นใช่ไหม
ใช่ครับแล้วตัวนี้ตัวปรับทิศทาง A อันนี้ก็จะเป็นเปิดให้อากาศภายนอกเข้ามาในตัวรถ
เขารู้นี่ล่ะ
ไอ้ตัวนี้มันขึ้นอย่างนี้แหละมันขึ้นเตือนว่าถุงลมอะฝั่งของผู้โดยสารทำงานแต่จริงอะคือมันจะมีให้กดปิดได้ ใช้กุญแจเนี่ยหมุน กุญแจรถเราเนี่ยครับหมุนครับแต่ทีเนี้ย
ตัวนี้ใช่ไหม จะปิดคือปิดไฟตัวนี้ตัวเดียวใช่ไหม
ใช่ครับมันมันจะขึ้นมันไฟจะขึ้นอย่างนั้นแต่มันจะขึ้นเป็นออฟ
อ่า
ครับแต่ทีเนี้ยคือไม่ต้องปิดเพราะว่าถ้าถ้าต้องการปิดคือเราเอาเด็กนั่งหน้ารถแล้วก็ติดไอ้ตัวที่นั่งเด็กครับตัวคาร์ซีทอ่ะ ครับ ถึงถึงถึงจะปิดแต่ก็คือถ้าไม่มีเหตุอะไรก็ไม่ต้องปิดให้มันทำงานไปงั้นแหละ
ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้เป็นตัวทงลงทางลาดชันอ่าถ้าสมมติเราไปเขาตะโกเนาะช่องเขาตะโกทางมันลงทางลาดชันมันจะมีบางช่วงเนี้ย อ่า ถ้าเราต้องการให้มันทำงานให้เราก็กดตัวนี้เลย
กดเลยใช่ไหม
กดค้างนิดหนึ่งแล้วมันก็จะไปแสดงที่หน้าจอ ความเร็วไม่เกินสามสิบ ชั่วโมงกว่าความสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ถ้าชุดไทยล่ะ
ถ้าอยู่ใช้เราก็กดตัวนี้แค่นั้น
อีกทีใช่ไหม
หรือก็เร่งให้มันเกินสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวมันจะสลัดออกเอง ครับแค่นั้นแหละแล้วทีนี้ลูกค้านะครับจะได้เลิกก็คือตั้งแต่บ่ายโมงเที่ยงถึงบ่ายโมงสองคันเลยนะสองคันเลยก็โอเคเราก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ออกพร้อมกันซะจะได้รอส่งพร้อมกัน <laughs> อีกคันหนึ่งเสร็จก็รอก่อนอย่าเพิ่งไป <laughs> โอเคนะครับตอนนี้ก็ อ่าคันนี้เสร็จก่อนนะเที่ยงเที่ยงเก้านาทีก็ออกไปก่อนเดี๋ยวคันนี้ก็จะเอาเป็นเที่ยงเก้าสิบเก้ายี่สิบเก้าแล้วกัน ขอบคุณครับผม ขอบคุณนะครับ ไปเร็ว เดี๋ยวถ่ายรูปลูกค้าก่อน